สวัสดีครับ ผม UPCAPDENIM นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวคอลเลกชันของทางแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมาเป็นระยะเวลานานนะครับ 49 ปีแล้วนะครับ นั่นก็คือ Mc Jeans นั่นเองนะครับ ทาง Mc Jeans เนี่ยได้ออกคอลเลกชันใหม่มานะครับ เป็นคอลเลกชันที่ชื่อว่า Gold Selvedge นะครับ ริมสีทองนี่เองนะครับ คอนเซปต์เป็นรูปเสือนะครับ แจ็คเก็ตยีนเป็นงานปักทั้งหมดนะครับ ปักคำว่า Mc Jeans Gold Selvedge นะครับ ปี 1975 นะครับ ใช้การลงเข็ม 241,888 เข็มเลยนะครับ ใช้เวลาปักเนี่ย 14 ชั่วโมงนะครับ งานละเอียดมากครับ ดูกางเกงยีนกันเลยนะครับ ป้ายหนังนะครับ ปั๊มความร้อนแล้วสกรีนด้วยสีทอง ย้อมด้วยสีบราวน์นะครับ เปลี่ยนสีหลุดลอกตามการใช้งานได้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบอาร์ตซ่อนนะครับ พอใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นรอย fade ของโลโก้ได้ชัดขึ้นนะครับ ด้านหลังหูเข็มขัดริมสีทองนะครับ ผ้าตัวนี้ 14 ออนนะครับ เป็นแบบซิปนะครับ ใส่สบายนะ ช่องเก็บเหรียญนะครับ เป็นงานปักคำว่า Mc Jeans Gold Selvedge นะครับ ริมสีทองด้วยนะครับ ตรงเป๊กเป็นรูปหน้าเสือนะครับ ปลายขาเย็บลูกโซ่นะครับ ริมสีทองนะครับทำให้ดูแบบเรียบหรูเลยนะครับ ตัวนี้เสื้อที่ผมใส่อยู่นี่เองครับ อยู่ในคอลเลคชันนี้นะครับ สกรีนเป็น Gold Selvedge นะครับ สกรีนคำว่า Mc Jeans นะครับ นุ่มใส่สบาย เป็นไงบ้างครับกับคอลเลกชัน Mc Jeans คอลเลกชันนี้หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายคนนะครับ ไปเลือกชมกันได้เลยนะครับ ตามช็อปสาขาต่างๆนะครับ